ลัคนาราศีเมษตอนนี้เขาเรียกว่าจะดีมาก ราศีตุลเนี่ยจะเกิดการลงทุนใหม่ๆ หรือจะซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆ คนราศีสิงห์ไม่ได้แย่ แต่โคตรเหนื่อย เพราะราศีพฤษภต้องระวังหน่อยนะตอนนี้สุขภาพ เมถุนตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานกรกฎเป็นยังไงดี จะได้อะไรแบบไม่คาดฝัน
อุ้ย
ไอ้ราศีเนี่ย
กัน
กันกับมีนเนี่ยไม่ค่อยอยากดู
ไม่หายไปไหน
ราหูมันดันมาเล็งรักนี่
อืม
ครับ
แต่คนราศีพิจิกเนี่ยเนื้อหอมมากนะ
อ๋อ
อือหือ
คนราศีธนู เขาเรียกอ่ะจะเป็นหนี้โอ้ราศีมังกรดีเว้ยเพราะมันดาวเปลี่ยนยุคเว้ย
แล้วปีนี้ปีเขาเลยนี่
ใช่ดีราศีกรมเนื้อหอมแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย
แม่
ไอ้น้ำปั่นสตรอเบอรี่อ่ะ
ครับ
วันนี้
ครับ
มีอาจารย์มาบ้าน
ครับเขาบอกว่ารอคลิปดูดวงยังไม่เห็นมีเลยปีนี้แล้วด้วยความที่ตอนที่มาดูบ้านอ่ะคือเหมือนมีแฟนเพจนี่แหละ
เออ อ่า
แบบเหมือนติดต่ออาจารย์
อ่า
แล้วก็ให้อาจารย์อ่ะไปช่วยดูที่บ้านให้ไปดูอะไรให้แล้วเขาดีขึ้น
อ่า
ซึ่งแล้วพอไปเดินตลาดงานแฟร์อะไรสักอย่างแล้วเขาบอกปีนี้ทำไมไม่มีก็เลยมาคุยกับอาจารย์กับลุงเอ
แสดงว่า FC ทวง
ใช่
วันนี้เลยจะต้องแล้วแหละ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือแบบมา standby เลยเหรอ เดี๋ยวอาจารย์จดอะไรจดจ้องๆอยู่เมื่อกี้
จดตำราครับจดดวงครับ
อาจารย์เขียนเนี่ยนะแบบรู้อยู่คนเดียวหรือ
ผมรู้อยู่คนเดียว
อ๋อห้ามคือไม่สามารถถอดรหัสอะไรใดๆได้เหรอไม่มีโพยอะไรของอาจารย์เนี่ย
รู้อยู่คนเดียว ผมมาตั้งดาวเมืองเป็นหลักไงแล้วผมก็ดูราศีหมุนไปหมุนมาไง
อ๋อ อ่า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 
บางคนเขาบอกไม่รู้ว่าลัคนาราศีอะไรก็ที่เราเคยบอกไปตั้งนานแล้วหรือว่าเราจะไปเปิดอินเทอร์เน็ตก็ได้เราก็ดูเลยใส่วันเดือนปีเกิดแล้วใส่เวลาเกิดกดปึ้งมาเราจะได้รู้ลัคนาราศีเลยอันนั้นคือจะแม่นยำที่สุด
เออเออ อ๋อ มากันครบองค์ วันนี้เราจะแบบถ่ายกันแบบสบายๆ
สบายสบาย
ครับ
แบบกล้องเดียวดูกันยาวๆอย่างนี้เลย
อืม
คลิปนี้น่าจะชั่วโมงกว่า <laughs> เดี๋ยวเราเริ่มโดยไม่ต้องรอพ่อไหม
ได้
ได้หมดแหละ
เอาละเมื่อกี้ที่อาจารย์เกริ่นนะครับเรื่องเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลง
ครับ ใช่ครับก็ตอนนี้มันเริ่มเอาจริงๆนะที่เขาบอกว่าเปลี่ยนเข้าสู่ยุค 9เขาบอกกันทั่วๆไปยุค9 คือ
เดี๋ยว 9คือเลข9เนี่ยนะ
เลข 9คือเลข9เนี่ย
ฮะ
ที่ผ่านมามันเปลี่ยนทุก20ปีไง
เดี๋ยวนะยุคที่ว่ากินเวลา20 ปี
20 ปีต่อยุคหนึ่งครับ
เอาอย่างนี้ก็สำคัญสิ
สำคัญเลยครับสำคัญ
ยังไงมันจะมีอะไรที่เราต้องรับมือบ้างครับอาจารย์
ก็ ถามว่าเปลี่ยนยุค9อันนี้ทั่วๆไปนะทุกราศีนะเปลี่ยนยุค9คุณควรจะตั้งรับในการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ๆ ยุคนี้เป็นยุคที่รุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่มา ยุคนี้เนี่ยเข้าสู่ยุคผู้สูงอายุ คนเราจะอายุยืนขึ้น จะเป็นยุคแบบใช้เทคโนโลยีอะคอมพิวเตอร์อะไรอะ
มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมา
นวัตกรรมใหม่ๆ หมดเลยอะ
และไอ้บนความนวัตกรรมอ่ะมีอะไรบางอย่างที่คิดค้นออกมาและทำให้สุขภาพยืนยาวอายุยืนยาวไปด้วยอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่มันเริ่มตั้งแต่นี่นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแหละอันนี้แค่เริ่มต้นนะ
ครับ ฮะ
แล้วมันจะไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเริ่มเห็นชัดเจนหรือจะเริ่มเห็นอะไรได้อะก็ต้องตั้งแต่เดือนพฤษภาที่จะถึงนี้เป็นต้นไป
คำว่าเห็นผลชัดเจนแสดงว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆในของมนุษยชาติออกมาอย่างนั้นเลยเหรอ
ถูกครับ ใช่ใช่ใช่เคยต้องผ่าตัดอย่างงู้นอย่างนี้อาจจะเฮ้ยไม่ต้องเว้ย
ไม่ต้องแล้ว
เอ
อ๋
อ
คือกลายเป็นว่ามี
อ
choice หรือมี
ใช่
opinion คือเขาเรียกอะไรนะ
ทางเลือก
ทางเลือกมันเริ่มมีมาแล้วล่ะมันเริ่มมีมาแล้ว
ทางเลือก
อ่าอ่า
แต่มันยังไม่มีคนประกาศ
อ่
อ่าอ่า
หรืออะไรที่
า
อ่า
มันยอมรับหรือหลักการแพทย์ยังไม่ได้รับรองที่ชัดเจน
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็เดี๋ยวหลังพฤษภาไปอ่ะปีเนี้ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่าอ่า
อืม
โลกอาจจะเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยเอาเรื่องนี้มาเล่นมากเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นไง
อ่าอ่าอ่า
เอาอย่างเงี้ยมันจะมาเจริญรุ่งเรืองทางเอเชียเราเนี่ย
อันนั้นนั่นแหละอันเนี้ยแหละที่อยากฟังอ่
ตะวันออกตะวันออกตะวันออก
เออมันจะมาเจริญรุ่งเรือง
ะเออ
ไม่ซึ่งอันนี้ผมอาจารย์ไม่อยากทักแต่ทักมาก็ไม่ผิดเพราะเขาเริ่มพูดกันเยอะแล้ว
ในเอเชียเราเนี่ย
เออใน
อืม
ในหลายๆศาสตร์ในหลายที่ก็คือมาทางเดียวกันแหละ
ความ เออ บ้านเราบ้านเราอยู่ในฟากที่ได้อานิสงส์ที่ดีไหม
แล้วที่วิเคราะห์มา
บ้านเราจะเนื้อหอมมาก
อ่ะจริงเปล่า
นี่
อืม
ก็ดีนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเกิดโควิดหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยอ่ะทำ infrastructure หรือการคมนาคมในการเปลี่ยนแปลงมาระยะเวลาหนึ่งเพื่อรองรับที่จะมาเกิดตอนเนี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
อืม
กลายเป็นพอถึงเปลี่ยนยุคเฮ้ยบ้านเราพร้อมอ่ะ
อ่า
ตรงนู้นก็เกิดสงครามตรงนี้ก็เกิดสงครามบ้านเราทุกชาติศาสนา
เออ
นะ
เออ
อยู่ด้วยกันได้
คือเราเป็นมิตรเอางี้เราเป็นมิตรดีกว่าเราเป็นมิตรเราเป็นมิตร
อ่าโอเค โอเค
คนนู้นก็หลบมาคนนี้ก็หลบมาอ่ะเราโอเพน
อ่าดี อ่า อ่า
<laughs> ส่วนมากผมว่านะ จะอะไรแล้วแต่มันจะเกิดเรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
คนอย่าไปมองมุมลบมุมอะไรแต่ส่วนมากคนที่จะมองมุมลบเขาจะกลัวเรื่องการอะไรแล้วการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ๆเคยทำอยู่แบบเดิม
อ่า อ่า เออ
แล้วพอมาเริ่มแบบใหม่ๆมันเกิดอาจจะยากลำบากมันกลัวแค่นั้นเองแต่อย่าไปกลัวมันมันเป็นทางเริ่มที่ดีแค่นั้นเอง
ก็กลัว อื มโอเค อ่าได้เลย โอเคดีเลยครับงั้นเราต่อแบบเจาะลายดวงเลย
ตอนนี้ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะโดดเด่นที่สุดราศีเมษกับราศีตุล
ลัคนา
ลัคนาราศีเมษ
ลัคนา กับราศีตุลนี่ราศีตุลลัคนาราศีเมษตอนนี้เขาเรียกว่า
ไปผมไปก่อน
จะดีมาก เอ๊ะท่านจะดีได้ยังไง ในเมื่อปีครึ่งมาที่แล้วเนี่ยหนักอ่วมมาตลอดเวลาเลย แต่มันเริ่มจะดีขึ้นตั้งแต่มกราที่ผ่านมาเนี่ย โหจ่ายเละจ่ายสะบัดจ่ายยับจ่ายปนปี้คนราศีเมษที่มันดีขึ้นเพราะราหูมันย้ายออกไงจะได้เริ่มทำอะไรที่ใหม่ๆหรือจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเป็นราศีที่จะได้เงินดีมากแต่คุณต้องเปลี่ยนนะ
อ่า อ่า
คุณอย่าไปทำแบบเดิมๆนะแต่คนราศีเมษให้ระวังเกี่ยวสุขภาพ
โอ้เหรอ
คือระบบลมหายใจระบบช่องคอระบบอะไร
อ่ะฮะ
แล้วราศีเมษจะกินเยอะกว่าปกติโอ้โหเบาหวานความดัน สุขภาพมันมาหมดเลย
อ๋อเหรอ
ราศีตุลเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงเขาเรียกว่าได้โบนัสจากแฟนก็ได้นะได้เงินจากแฟนก็ได้ได้โบนัสจากแฟนก็ได้
14 15
อ่าโอเคโอเค
มันก็เริ่มได้แล้วไง
มีไหม
ได้มีไป
มันเริ่มได้
ไอ้ดูแลดีดูแลดีช่วงนี้
มันเริ่มได้
นี
ดูแล
่
เออ
ขอเช็คในความเป็นจริงจริงเท็จแค่ไหนครับคุณราศีตุลครับ
ก็จริงนะก็จริง
อันนี้ดูจากนี้นะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออ
จะเกิดการลงทุนใหม่ๆหรือจะจับจ่ายซื้อของหรือจะซื้ออะไรชิ้นใหญ่ๆมีคนเอาตังค์ให้ด้วย
อืม อืม มีคนเอาตังค์ให้ด้วยเพราะเมื่อกี้กำลังจะบอกว่าอันนั้นมันจ่ายรายจ่ายไม่ใช่รายได้
ใช่ใช่ ก็มีคนเอาตังค์ให้ไงดาวพฤหัสมันเล็งรักเขาเรียกมันดีจากคู่หรือดีจากการงานหรือถ้าทำงานบริษัทก็จะได้โบนัส
อื
อ่
ไม่ใช่จาก
ม
า
คู่อย่างเดียวแปลว่าจากบริษัทก็จะได้โบนัสด้วย
อ่า อ่า
นั่นแหละหรือจะได้เพิ่มตำแหน่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งในที่การงาน
อ่ะ
สุขภาพมีอะไรต้องทักกันไหม
สุขภาพเหรอพอดาวมฤตยูมาทับเรือนสุขอ่ะมันจะขี้เกียจ
ขี้เกียจได้ตังค์ไหม
มีความสุขจากการนอนเนี่ย
นั่นไงชัดแล้ว
อืมเนี่ย
ชัดแล้ว
แต่มันได้ตังค์อ่ะ
เออ
นอนแล้วได้ตังค์อีก
นอนแล้วได้ตังค์อ่ะ
แล้วที่ทำให้มันคือราศีอะไรที่เป็นทาสรับใช้อยู่ตอนนี้
โอ้โห
จะได้สมบัติเก่า
อุ๊ย
จากอดีตหรือจะได้สมบัติเก่าได้มรดกก็ได้
อุ๊ย อ่า
อืม
มันมีแต่ดีอะราศีตุลคนราศีตุลที่ผ่านมาหงุดหงิดวุ่นงานวุ่น ไปต่างประเทศอารมณ์จะได้ดีขึ้น
อ่า
หรือถ้าไปต่างประเทศไม่ได้ก็
อ่า
ไปเที่ยวทะเลซะออกจากบรรยากาศเก่าๆออกบรรยากาศเดิมๆไปซะ
อ่า
อืม
อืม
ให้เจอบรรยากาศใหม่ๆ
ครับ
ตุลไปไหว้วัดสะเกตก็ดีถวายพระไตรไปห่มเจดีย์วัดสะเกตก็ดีนะราศีตุลตอนนี้ดี
ครับ
ราศีสิงห์ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่า
ไม่ได้แย่แต่โคตรเหนื่อย
อืม
แล้วนะ
เหนื่อยแล้วได้ผลไง
เหนื่อยมาแล้วหรือกำลังจะเหนื่อยฮะอาจารย์
มันเหนื่อยมาแล้วและยังต้องเหนื่อยอีกประมาณปีกว่า
โอ้แต่เหนื่อยแล้วคุ้มไหม
เหนื่อยแล้วคุ้ม
อ่า
คนราศีสิงห์เหนื่อยแล้วคุ้ม
อืม
จะได้เริ่มงานใหม่ๆแบบใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะสำเร็จแต่จะสำเร็จจริงๆต้องเดือนพฤษภาไป
งานที่เราเหนื่อยกับการที่เราตั้งใจทำงานเนี่ยเพราะเป็นคนอยู่เฉยไม่ได้เลยต้องบอกว่า
คุ้ม
ใช่ใช่
เป็นคนที่ต้องทำงานตลอดแต่ออกไปแล้วหรือทำไปแล้วหรือติดต่องานแล้วพอมันสำเร็จสมน้ำสมเนื้อไหม
อ่า
ใช่สมน้ำสมเนื้อ
อ่า
อ่ะราศีสิงห์
ราศีสิงห์
นี่
เราเดินไปด้วยกัน
เราเดินไปด้วยกัน
แต่มันต้องรอนิดนึงไงจะได้โชคก้อนใหญ่จากต่างประเทศ
อุ๊ยสิงห์เหรอ
หรือไปต่างประเทศทำงานจะได้เงินก้อนใหญ่หรือจะได้มรดก ก้อนใหญ่ดาวศูนย์มาประทับเรือนศุกร์นะแล้วดาวเสาร์เล็งนะพวกนี้ให้มันระวังดีๆนะเรื่องกล้ามเนื้อ
เอาเหรอ
เรื่องเส้นเอ็นถ้าคุณมีเงินสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
คุณไปไหว้ที่ฮ่องกงจะดีมาก
อุ้ยเหรอ
ออกไปมาแล้ว
นี่เพิ่งไปมานี่เออ
เอาถ้าคุณโอเคไม่มีตังค์ก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือหรือเจ้าจีนก็ได้ถ้าคนอยู่ไกลหรือเจ้าจีนศาลเจ้าไหนแถวบ้านนะเนี่ยไปไหว้ได้เลยแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ไหว้ดีหลวงพ่อโสธร
อืม
อื
อ่า
ม
คนราศีพฤษภนี่ต้องระวังหน่อยนะตอนเนี้ย
อุ้ยจริง
อืม
ผมราศีพฤษภ
เอ้าเหรอ
ใช่สุขภาพ
อุ้ยเจาะเรื่องนี้เลยเหรอ
อืม
สุขภาพเพราะดาวมันดูตับพลักอ่ะภัยอาเพศทับตัวมันโรคภัยไข้เจ็บป่วยไม่อยากพูดให้แรงนะบางคนมันหนัก
งั้นเลยเหรอ
อืม
อ่างั้น
ก็ต้องหันมาระวังสุขภาพแนะนำเลยว่าให้เริ่มสิ่งใหม่ๆทำสิ่งเดิมๆไม่ได้
อืม
ถ้าคุณนะไม่ได้เริ่มอะไรไม่ได้คิดอะไรมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะระวังดาวพฤหัสมาทับลักมันจะตกขบวนแต่ถ้าคุณเริ่มมาแล้วพอดาวพฤหัสทับลักพลิกฟื้นเปลี่ยนชะตาชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดีคน
อืม
เดิม
ราศีพฤษภมันเป็นคนที่ว่าชิ้นคุณอะชิ้น
คุ้น
คุ้นชิน
คุ้นชิน
ชิน
เออเป็นลูกชิ้นซะละ
อะไรสิ่งเก่า
อ่า
เออ
ๆทำแต่สิ่งเดิมๆไม่ยอม
เออ
อ่า
เปลี่ยนแปลงเพราะ
อ่า
เออ
มันเป็นราศีธาตุดิน
อ่า
จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ยากจะเย็นถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีส่วนมากคนราศีตุลน่ะถ้าเกิดไปไหว้พระทำบุญไปทำสังฆทานก็ได้ทำบุญลงศพก็ได้
อ่าฮะ
ครับ
ทำทานน่ะถ้าไปไหว้พระจะให้ดีก็ไปไหว้พระวัดพระพุทธฉาย เมถุนตอนนี้นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่เรื่องการงานแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะราศีเนี่ยเมถุนตอนนี้ นะ เขาเรียกจะเนื้อหอม
อ่าความรักหรือว่าถูก
ไม่ว่าจะเรื่ องการงานแล้วแต่
การงานดึงตัวซื้อตัว
คือจะมีการดึงตัวซื้อตัวแหละ
อ๋อ
จะมีการดึงตัวซื้อตัวแหละต้องมีการย้ายบ้านย้ายออฟฟิศย้ายคอนโดอะไรแล้วแต่จะย้ายประมาณเมื่อไหร่หลัง15พฤษภาย้ายคือดีเหมือนกับสิ่งที่ทำไปหรือการงานไปเนี่ยคนเขาเล็งเห็นของเราเขาเลยแย่งตัวกัน
เออ ประกอบกิจการอยู่ย้ายร้านได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อทำเลที่ดีกว่า
ขยาย ขึ้นนะอยู่ร้านนี้หรือไปเช่าร้านนี้หรือทำร้านนี้อยู่ดีเฮ้ยเขามาไล่ที่เราจำเป็นต้องไปหาที่เปิดใหม่
แต่กลายเป็นดี
มันกลายเป็นดีหรือคนไม่คิดจะจริงจัง
อ่า
กับแฟน
เออ
ก็ต้องมาจริงจังเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เออ
หรือเมื่อแต่งงานไปไหว้พระพุทธบาทที่ต่างๆจะดีมากเลย
อืม
ไปไหว้พระไหว้ทำบุญขอความมงคลเข้าตัวหรือจะไปเจรจาการค้านะให้สวดบทคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าจะดีมากเลยไปไหว้วัดอินมังขุนพรหมก็ดีนะ
อืม
โอ้
วัดอิน
ที่หลวงพ่อโตอ่ะพระฤาษีเมตไตรองค์ใหญ่ๆไปห่มผ้าพระอ่ะ
เออเออ อ่าอ่าอ่า อ่
อ๋
ไป
า
อ
ไหว้วัดนั้นก็ดีนะ กรกฎเป็นยังไงดีจะได้อะไรแบบไม่คาดฝัน
อุ้ยหวยอย่างนี้เหรอ
อืม
ก็มีสิทธินะ
ไอ้
จะได้ลาภลอยจากต่างประเทศก็ได้
ก็มี
อืม
7-8 คู่ผู้ยิ่งใหญ่มันได้เยอะด้วยนะ
7 8 อุ้ย
อู้ได้เยอะด้วย
อุ้ย
ได้เยอะนะแต่
ได้เยอะด้วย
อืม
กรกฎที่ผ่านมามันเหนื่อยไงยิ่งปีครึ่งมาที่ผ่านมาโอ้โหการงานไม่ดีเลย
อ่า
เหนื่อยฟรีกรกฎเป็นราศีปูไง
สิ่งเนี้ยมาเรื่อยๆอืม
พอเป็นราศีปูน่ะมันลองถูกลองผิดมาเยอะไง
อืมอืม
อืม
กว่าจะได้ลงตัวเข้าที่มันใช้เวลาไงตอนนี้มันเริ่มลงตัวเข้าที่แล้วกรกฎต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะ
อืมอืมอืม นี่ แล้วมีรางวัลชีวิตรออยู่
ใช่แล้วมีรางวัลชีวิตใช่
อืม
ถ้าเกิดเปลี่ยนคู่โหจะแจ็คพอตได้คู่ดีเลย
อ๋อ อุ้ย
ลุงหรือเปล่าแล้วที่ก็ละก่อ่น
ไม่ใช โชคบึ้มบึ้มเนี่ยจะมาในช่วงไหน
เดือนนี้มี
มีนา 15 มีนาเป็นต้นใหม่ถึง15
มีนา
เมษา
ต้องย้ำนะว่าลัคนาราศีนะคะไม่ใช่ราศีนะบูชาหรือว่าสักการะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ลัคนาราศี ไปเลยพระแม่รัศมีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ดีนะไปไหว้พวกท้าวเวสสุวรรณท้าว
อื
อ่า
อะไรพวกเนี้ย
ม
ครับอ่าฮะ
เขาเรียกสมบัติจากในดิน
อ่า
นะ
อืม
หรือไปไหว้เจ้าที่ที่บ้าน
อ่ะอุ้ยนี่ไงตรงนี่ไงตรง
อืมเออง่ายใช่
ไอ้ราศีเนี่ย
แล้วไง กัน
กันกับมีนเนี่ยไม่ค่อยอยากดู
อุ้ย
โอ้
ไหนไหนก็ไหนไหน
ราหูมันดันมาเล็งรักนี่
อืม
ครับ
บอกวันเวลาได้เลยตั้งแต่วันที่5 กุมภามันเลิกกับคู่ โดนหลอกโดนลวงแม้กระทั่งเปลี่ยนงานเปลี่ยนการด้วย
อืม
ส่วนมากผมจะให้ไปไหว้ พระพุทธบาทเกาะสีชัง
อ
อืมอืมอืมือืมอืม
ม
อะไรที่มันชิงชังจะได้ออกจากเราไปแล้วผมจะให้เอาน้ำไปขวดหนึ่งเนี่ยน้ำเปล่าน้ำขวดลิตรน่ะ
ครับ อืม
ให้คุณเอาไปตั้งที่พุทธบาทแล้วคุณอธิษฐาน
อืม อืมอืม
เอาน้ำเนี่ยมาอาบตั้งแต่หัว
อืมอืม
เขาเรียกไล่สิ่งอัปมงคลออกไปจากตัวเรา
อืมแล้วจะไม่มีสิ่งอะไรดีๆพอเป็นความหวังปลายแสงปลายอุโมงค์ให้ราศีกันเขาบ้างเลยเหรอครับ
ก็ ให้เริ่มมาเมางานของตัวเอง
ครับ
ถ้าคนเคยทำในองค์กรนะ
ฮะ
คุณมาเริ่มก่อร่างสร้างตัวของตัวเองจะดีมากปีครึ่งมันจะดีขึ้น
พฤศจิก
พฤศจิ
เออ
เริ่ม
โอ้พฤศจิกนี่ดีมากเนื้อหอมมาก
อือหือ
โอ้โห
อ่ะถ้ามีแฟนก็มีมากกว่าหนึ่งคน
โอ้โห
โอ้โห มี
มี
ตัวเลือก
คนเข้ามามีคนเข้ามาให้เลือกอ่ะอ่ะ
คนอยากคุยด้วยอ่ะ มี
มีตัวเลือก
คนอยากคุยด้วยอ่ะ
อ่า
มีตัวเลือกอ่ะ
ไม่ใช่มีโลกที่สองเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่เอา
ไม่ใช่อย่างนั้นนะมีตัวเลือก
อ๋อส่วนมากโลกที่สองนี่เป็นราศีกัน
โอ้โห
โอ้ยอุตส่าห์เลี้ยวออกมาแล้วนะขอโทษชาวราศีกันเมื่อผมเลี้ยวออกแล้วนะอาจารย์ดึงเข้าราศีกันตลอด
พิจิกเนี่ยมันดีแต่อย่าประมาทจะเกิดการงานจากต่างประเทศหรือเปลี่ยนงานจะมีเกี่ยวระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารหรือทำงานการออนไลน์จะดีมากแล้วราศีพิจิกตอนนี้เขาเรียกเนื้อหอมจากคนรอบข้างมีแต่คนมาปรึกษาหารือมีคนอยาก
ครับ
อืม
จะมาร่วมลงทุนทำนู่นทำนี่ด้วย
ใช่
ราศีนี้เป็นคนมีเสน่ห์แต่ก็มีพิษสงในตัวเองส่วนมากคนราศีพิจิกเนี่ย
อืม
ใครทำอะไรไม่ค่อยได้นอกจากทำตัวเอง
ไปสำหรับคนที่เขามีคู่ครองแล้วอะแล้วสิ่งนี้จะกลายเป็น
ก็อย่านอกลู่นอกทางนี่
เอา
อ
กลายเป็น
มันมี
ืม
ภัยซะงั้น
คนเข้ามาไง
อืม
แต่เราเอาแต่เรื่องงานไงอย่าไปยุ่งเรื่องอื่นไง
อืมค่ะ
อันนี้ต้องเตือนกันนะ <laughs> อันนี้
อ่าอ่า
ใช
ต้องเตือนกัน่นะ
เนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไงแต่คนราศีพิจิกเนี่ยต้องให้ระวังเรื่องความดันเรื่องเครียดเรื่องอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ดูเหมือนชีวิตจะแบบ
จะดีไงแต่มันมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้การเปลี่ยนแปลงไง
ก็พอมีคนเข้ามาสองคนปุ๊บลังเลเครียดอ่ะ
ลังเลลังเล อ๋อเสริมดวงด้วยอะไรดีครับ
ดี ไปไหว้หลวงพ่อโอภาสี
โอ
อืม
โอภาสีวัดโอภาสีเขาเรียกถวายน้ำมันถวายไฟถวายอะไรกับหลวงพ่อโอภาสีจะดี
โอภาสี
อืมอืม
มากเลย ราศีธนูเขาเรียกจะมีครอบครัวใหม่
อื
อ
มืเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ม
ครอบครัวใหม่
คนยังไม่เคยมีครอบครัวก็จะมี
จะได้มี
อ๋
ครอบครัว
ครอบครัว
คนเคยหย่าร้างแล้วอะไรแล้ว
อ
จะได้มี
ก็จะได้ครอบครัวใหม่
ก็จะมีครอบครัวใหม่
ครอบครัว อ๋อ
อ่า
และคนราศีธนู เขาเรียกจะเป็นหนี้
เอ้าไหนบอกดี
ซื้อบ้าน
อ๋อ
อย่างนี้ก็ดี
หรือทำโรงงานก็จะเรียนเวทโรงงาน
อ๋อ
อ่า
หรือเรียนเวทบ้านร้านค้ากิจการเขาเรียกต้องมีตกแต่งต่อเติม
ขยา
อืม แล้วถ้า
ขยาย
ย
ตกแต่งต่อเติมแล้วจะดี
จะดี
แล้วจะด
อ่า
จะดี
ีอ๋อ
โอเค
คือต้องทำ
อ่าอ่า
เพราะทำแล้วมันจะดี
คือมีเงินแล้วใช้เถอะแล้วมันจะต่อเงินไปอีกถูกไหม
จะเริ่มเป็นหนี้เขาเรียกต่อยอด
ต่อยอดต่อเงินไปเอาเงิน
อืม
เขาเรียกต่อยอด
ต่อเงิน โอเคอย่าเก็บอย่ากัก
ดีในการลงทุนราศีนี้ไม่เสียเลย ราศีนี้ไม่เสียเลยเพราะราศีธนูจะทำอะไรเสริมดวงดาวพฤหัสราหูไปไหว้พุทธบาทสระบุรีหรือพระพุทธบาทสี่รอย
อืม ครับ อืมอยู่ไหนครับพวกสี่รอย
เชียงใหม่ไง
อ่าโอเค
อ๋อ
หรือไหว้พระวัดพระอุปคุตอันนี้คือคนราศีแต่ราศีธนูดีแล้วตอนนี้ดี
ดีเลย
ดีดี
ก็แสดงความยินดีกับชาวราศี
ใช
ใช่ใช่
ธนูด้วยนะ
่
โอ้ราศีมังกรดีเว้ยเพราะมันดาวเปลี่ยนยุคเว้ย
แล้วปีนี้ปีเขาเลยนี่
ใช่
อ่
มันดี
อื
า
ม
แต่ก่อนหน้านี้ มันหนักมานะมันปีที่แล้วนะ
อืม อ่าฮะ
บ้านช็อตบ้านไฟระบบไฟเคยระมัดระวังตั้งตรงตั้งเตาอยู่เกิดหม้อเตาไฟลุกไฟไหม้ขึ้นมา
โอ
อ้ืม
ยอ่ะโชคโชน
อืมอืม
โชคโชนมาอยู่เหมือนกัน
แต่พอมาหลังกุมภาไปเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเฮ้ย มันเริ่มดีขึ้นเว้ย
อ่าฮะ
เงินเข้ามาการงานเริ่มเข้ามาการเงินเริ่มดีขึ้นความเหนื่อยเริ่มน้อยลงอะไรแล้วเขาเรียกมีคนอุปถัมภ์หรือมีลูกน้องไม่เคยช่วยเหลือไม่เคยอะไรเลย
อ่า อืม อ่า อ่า
ลูกน้องวานอะไรไม่ได้เอ้ยแปลกเว้ยช่วงนี้มีคนมาช่วย
อ
อืมื
บริวาร
บริวารดีบริวารดี
อ่า ไม่มี
อย่างหนึ่งราศีมังกรที่ผ่านมาเคยเป็นคนมั่นใจตัวเองไม่ขอความช่วยเหลือใครอะไรใครตอนนี้มีคนมายื่นหรือจะมาร่วมทำกับคุณนะ
อืม
ให้ทำกับเขาไปแล้วจะดี
เสริมดวงโดย
เสริมดวงโดยไปทำบุญลงศพ
อืม
อ่าโอเค
จะดีหรือตักบาตรพระก็ได้เหมือนกันแหละ
อุ้ยแสดงว่ามังกรนี่คือนิ่งๆเลย
อืม เนาะ
นิ่งๆมันมีแต่ไปไหว้หรืออะไรให้เพิ่มทรัพย์ขึ้น
คือเขาเรียกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลอะไรสบายๆเดินสะดวก
อ่
แค่นั้นเอง
เดินสะดวกเดินสะดวกมังกรเดินสะดวก
าคือเหมือนเสริมบารมี
อ่าโอเค
ไป
ราศีกุมที่ผ่านมาใช้เงินเปลืองใช้เงินมากไม่ได้ระมัดระวังราศีกุมเนื้อหอม
อืม
มีผู้ใหญ่มาตอมตมหรือมีผู้ใหญ่จะร่วมทำงานร่วมลงทุนให้
อืม
อ
อืม
หรือืจะมาทำงานด้วย
ม
อืม
คือดี
อืม
ไม่มีอะไรที่เสียเลยแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอย่าไป
อืม
offer อะไรเยอะ
อืมอย่าเป
อย่าเอ๊ะใช่
อย่าเปอย่าเปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีผู้ใหญ่ให้โอกาส
เพราะละ ใช่
อ่
อืม
เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยเพื่อนเก่าๆจะกลับมาผู้ใหญ่เก่าๆจะกลับมา
า ฮะ เจ้านายเก่าๆเรียกตัวกลับไป
เรียกตัวกลับมา
นั่งตำแหน่งที่สูงขึ้น
ใช่ตอนนี้เข้าสังคมดีๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสังคมเคยอยู่สังคมเท่านี้จะเปลี่ยนแปลงสังคมที่สูงขึ้น
อืม
อ่าเออ
อืม
คนราศีกุมแนะนำเลยไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือตอนนี้ดีมาก
อืม
อ่าชัดเจนเลยนะ
ๆใช่
ชัดเจนฟันธง
ระวังทูบเทียนด้วยนะเดี๋ยวทิ้งตา
ใช่
<laughs> ระวังด้วยนะครับ
จะเจรจาการค้ากับใครไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก่อน
อืม
จะดีมาก
ราศี
ราศีมีน
เออปิดคลิปไปเลยก็ได้มั้ง
เอ๊ะราศีนี้ได้ข่าวว่าหนักหน่วงมากนี่
ไม่ราศีเนี้ยมันราหูมันทับ
เออ
ราศีมีนนะคะเดี๋ยวเขาบอกกันว่าราศีมีนซึ่งเป็นราศีของลุงเล่นั่นเอง
ลักไง
ฮะ
<laughs> ไม่ได้ขยี้นะ อ่ะ
อุ้ยถอนหายใจเลยเหรออาจารย์
ราศีมีนน่ะดะที่ผ่านมาปีครึ่งตั้งแต่มกรากุมภาพันธ์ความแตกกลางเดือนมีนาไปจะดีขึ้น
วันที่ดูหมายถึงดูคลิปอะนะครับ
อ่า
เฮ้ยผ่านแล้วสิ พ้นแล้วสิ
ผ่านแล้วไหมผ่านแล้วไหม
อ้าวก็พ้นแล้วสิ
พ้นแล้ว
อ้าวโอเคถ้าอย่างเงี้ยโอเค
แต่
ใครที่เกิดขึ้นตบเข่าฉาดอุ้ยจริงแต่เป็นโชคที่ดีมันผ่านแล้วนะ
ใช่ผ่านแล้ว
ความแตกแล้วนะ
หลังจาก15มีนาคนราศีมีนดีมากเลยนะ
โอ้
นี่ไงนี่ไงอาจารย์นี่ไง
ย
ไอ้สิ่งที่ได้ไปมันจะได้คืนกลับมาหมดนะแต่ได้คืน
อันนะ
อ๋อ
กลับมาหมดจากอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
<laughs> ได้คืนมาจากงานการไงคนราศี
เฮ้ย
อ๋อ
มีนน่ะแต่ราศีมีนจะเจอคนใหม่ๆสิ่งใหม่ที่ดีกว่าต้องรอประมาณเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ๆเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บพฤษภา
โอเค ตามนั้นนะ
อยู่เฉยไปก่อนเถอะลุง
เอ้ยผม
มันมาจากสหชะคือเพื่อนฝูง
อ๋อเหรอชาวราศีมีนอย่างที่หนึ่งคุณพ้นละ
เอาละ
พ้นแล้วพ้นแล้ว
อย่างที่สองอย่าไปมองเหลียวหลังอย่างที่สามข้างหน้าเนี่ยจะมีสิ่งอะไรนำพาแรงดึงดูดมิตรที่ดีเดี๋ยวมันจะนำพามาสิ่งที่ดี
อะไรดีๆใช่มิตรที่ดีเข้ามา เอาเป็นว่ามิตรที่ดีหรือผู้ร่วมงานที่ดีแต่คนราศีมีนมีโชคนะตอนนี้โชคจากต่างแดนหรือทำงานกับบริษัทต่างแดนก็จะมีโชค
แล้วถ้าเสริมดวงให้ได้แบบเปิด
เอาไปฮ่องกงเลย
หรือไม่
ชวน
เพราะ
ก็สาย
ไปก็
ราหูทับ
ราศี
ไม่ไป
ลักษณ์มันอยู่ธาตุน้ำต้องข้ามน้ำข้ามทะเลครับ
อ๋อไปเปลี่ยน time zone หน่อย
ทำโซนครับ
เห็นไหมชวนไปไม่
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็ข้ามเกาะไป
ไป เกาะสีชังอะ อะไรที่ชิงชังอะมันจะได้
เกาะสีชัง
แล้วก็ไปลาดเมื่อกี้เลยไปคู่กับราศีอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> ราศีกัน
ไปกับชาวราศีกันแล้วไปลาดให้ท่วมเลยนะ
แต่ราศีมีนยังดีกว่าราศีกันนะ
อ่า
ก็ขอบคุณอาจารย์รวบเลย
ใช่
แล้วก็ถามให้ราศีมีนเยอะเป็นพิเศษเอา airtime ไปเยอะๆเพราะรอมานาน
แต่การเปลี่ยนยุคเนี่ยเข้าสู่ยุค9เนี่ยตบท้ายนะเปลี่ยนเข้าสู่ยุค9เขาเรียกว่าทุกยุคทิศใต้เป็นหลักหันหน้าไปทางทิศใต้
ครับ
อ่า
รับการเงินการทองสิ่งที่ดีบางคนถ้ามีบ้านอยู่แล้วนะการเปลี่ยนยุคอ้าวเขาเปลี่ยนยุคต้องเปลี่ยนบ้านเหรอไม่ใช่บางคนคิดผิดคุณเปลี่ยนที่นอนก็ได้
เนี่ยกำลังจะถามหมุนเตียงมาพลิกหน่อยไหม
ขยับเตียงก็ได้ทิศใต้อันดับ1ทิศเหนืออันดับ2ทิศตะวันออกอันดับ3อย่าไปทิศตะวันตก
อ๋อเหรอ โอเค
นะ2เขาเรียกว่าขยับเขยื้อนหิ้งพระก็ได้เอาพระประธานขึ้นก็ได้
หันหาทิศใต้
ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกได้หมดแหละแต่ทิศใต้ดีที่สุดแล้วก็3ดาวแห่งการเปลี่ยนยุคเข้ามา
อ่าฮะ ครับ
ควรจะไหว้พระอ้วนเทพอ้วนจะดีมาก
พระสังกัจจาย
พระสังฆจายใช
น่
พ่ระมหากัจจยนะ
อืม
เทพอ้วนกับพระพิฆเนศ
อืม
อ่าใช่ใช่
ไหว้เทพอ้วนพระอ้วน
อ่
อืม
ไปหาไหว้ซะ
าครับขอบคุณครับอาจารย์ทิ้งท้ายมีอะไรที่ควรจะรวมๆเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะครับนอกจากทิศเรื่องทิศใต้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสิ่งที่ผมเนี่ยมาดูอยากแค่เตือนสติให้คนรับรู้รับทราบ
ครับ
ว่าบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งหลายหรือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
อ่า
คุ้มครองให้ทุกคนเนี่ย
อ่า
ปลอดภัยและผ่านพ้นภัยร้ายๆไปได้และเจอสิ่งใหม่ๆที่สดใสและเจริญรุ่งเรือง
อ่า อ่า โอ้เราจะทิ้งเบอร์ติดต่อเผื่อแบบใครอยากจะแบบเฮ้ย
อ่ะ โอ้โห ต้องบอกว่า
ไม่อยากจะเปิดเบอร์เลยแต่
เออ
ก็เตรียมรับสายด้วยนะฮะอาจารย์
<laughs>
ขอบคุณอาจารย์อาจารย์ปิดคลิปให้หน่อย
ครับ
นี่จะล้าน sub แล้วนะ
เหรอ
บอกว่าจะร่วมทำบุญกับแฟนคลับถ้าของเราถึงล้านซับ
ช่องนี้จะล้าน sub แล้ว เฮ้ยอาจารย์ ลืมจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งที่อาจารย์เคยมีองค์
อืม
พระพิฆเนศดิร้านซับแจกไง
ปราง ก็เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยวันนั้นไม่ได้แจกขอเอามาแจก
ได้ร้านซับจะแจกเลยได้ยินดีเลยก็นี่ไงมันตรงไหมยุคนี้ไหว้เทพอ้วนพระอ้วน
ในคราวนี้ดีกว่า อ่า
ล้านซับพอดีพระพิฆเนศเทพอ้วน
อ่า เออ
เพราะตอนนั้นมีแบบมีเหตุจำเป็นที่ไม่ได้แจกเพราะว่ามันติดช่วงโควิดด้วย
ไม่ได้แจก ใช
ช่วงโควิดด้ว่ย
อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยกันให้ได้ล้าน
ใช่ เออ
sub เร็วๆนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะกรุณากด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
ผมว่า 2-3 เดือนเนี่ยรู้แหละ
นี่
เอ๊ะเผลอๆคลิปนี้ออกชนล้านเลย
ชนล้านโอ้โห ปังๆเลย
ช่วยกันทำอะไรนะกดอะไรนะ
กด subscribe
กด subscribe
กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
กดกระดิ่งดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้ง